สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุคน แกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ยอยู่เที่ยงหน้าน้ำน้องอีพี่แหละหน่อไม้หน่อนางขาวกับแม่น้องดาวพี่น้องกับแม่ปุ้งเพิ่นกระท้องอีกแล้ว
เป็นได้นี่นี่
อืมแซ่บเลยพ่อแหละฮะวะเออป้งแหละสบายดีปะลูกไหมล่ะ
โอ้หมวกเนาะ สบายดีพี่น้อง
จะมัน อำรุน
กินอยู่เที่ยงไห่เที่ยงหน้าน้ำกันพี่น้องเอ้ย
เป็นไงเป็นหน้าได้
อันนี้ก็หน่อไม้ฮะจะเอาเมื่อนี่ก็ดิหาเป็นถาเลย
อย่าไปหาลายมันลงปากกว่ากะ
หันมาทางนี้พี่น้อง จากที่บสนใจไงดี ตอนนี้กลายมาอยู่ตักเป็นที่เรียบร้อย
อิ่มเลยเด้อิ่มเลยพี่น้องสบายดีพี่น้องสบายดีปะลุงไว้ย
น่ารักได้
สบายดีปะดุง
สบายงาม
อืม
ว้าวดี
งามงาม
สบายดีปะดุง
ถามปะลุงน้องกินฮอดน่ะน้องอีบ่สิ
เอาถามดูลูกล่ะ
กินฮอดลูกอีอยู่สิเอาดู
ถามดูลูกล่ะถามดู
อืมว่าผู้ไทยให้พังดูว่าผู้ไทยให้พังนะมาไว้
เอ้ยว่าผู้ไทยดู ว่าผู้ไทยดูปะก่อน
โอ้
บ่มือ
เออ
บอกมือ
ว่างามๆว่าดีๆบ่มือ
ๆเมื่อรู้มาเยี่ยมแม่แม่แม่ฮะ
บ๊อบ
อืมเป็นบ่มือ
แม่เรากินหอดตัวมันงานบ่อี
What emo?
หายช่วยมันเมื่อได้แต่บ่เมื่อบ่
Emo, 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 emo.
อ่าแต่บ่เมื่อบ่อี
อืมป้าเป็นตาแซ่บแท้ๆ
หาเก่งบ่แซ่บว่ะ
อืม
มือแสบมือแสบแม่นะ
เจ้าแกงหน่อยโพดแล้วเฮานี่วะ
บ่
อืม
ถูกเอาว่าน่ะ
ผาเฮ้ยมีแต่ตอนสำแขนนี่
ค่ะ เอ้า ได้บางยัดได้นั่นคือพอเห็นอีแซงแกงแค่บางยัดแต่แต่บ้าผ้าน้อยๆน้อยๆ
อ้าวมันบ่มีเฮ้ย
ทุบทุบมันอย่างแช่
บอก
ป้าหนอนางคาวอยู่บ่นี่เอ้ย
อืม
ก็ทิมเลย
ป้า
นอกนอกขาวนี่ค่ะค่อยคุดเอา
มาอ่านด้วย
อืม
มันบ่มีเขาหาขายแบบนี้ให้นางถือไอ้ดำดีบ่อยากได้
อื
เห็นผู้หาเป็นจะได้แล้วค่อยๆบ่เป็นหา
ม
คนนั้นอ่ะ
อืม โอ้ยบ่าวงามน่ะหนาน
แล้วบ่อยากเมื่อนอน
ทอกใส่ในน้ำมันน่ะเผื่อสด
บ่
บ่อยากเมื่อนอนแอร์บ่
เออเอาใส่โลดเอาใส่หมดนั่น
เมื่อนอนแอร์บ่เบิ่งจะผ่านได้
โอ้เฮ
เออป้าเธอพี่น้อง
มาเลยแล้ว
แอบบ่
แล้วแต่แล้วบ่เมื่อ
ลืมเลยว่าสิใส่มาอื้อ
ฮะ ลืม
หาเธอได้มาอื้อค่ะคำตะกี้ก็ไปบอกเลย
ไผก็บอก
อื
บอก
มเบิ่งไหนพี่น้องแกงหน่อไม้ยังจะมาเป็นตาแซ่บเอาหายแท้ อันนี้บ่
บ่แกงก็ไม่ไล่
กินไก่
มาเถอะ
เฮ้ยบอกนะ
อะไร
ไก่ก็มา
กินไก่เสียดายแต่บ่มีผักกับเนาะ
ไปลูก โอ้ย
ไปจมมา
ก็
เออป้าหมออันนี้แต่เนาะดอกนี้อยากบ่กินข้าวนี่เอาเลยเนาะ
อ่านั่งเลยตามสบาย
อืมกินแกงน้ำใหม่
แกงหน่อไม้ก็ได้เป็นตาแซ่บแท้ๆ
แซ่บ นางดีดิเออนางงามๆมาละ
กินแกงหน่อไม้กับเด็กๆมื้อนี้พี่น้องเอ้ยอ่ะเอิ้นปลาลูกกินน้ำไหมลูกอีน้อย
กินข้าวน้องลูกอีเด้อ
โอ้ยังบ่ลืมเด้อ
ไปช่วย
อีร้อยได้อซะลูก
มาเลยแม่ช่วย
มากินข้าวน้ำน้ำนะ
เออ น้องเดือน
เอออันนี้เป็นเทปหน้าเขาอยู่
กินลูกหลากิน
เพลงค่ะเขานอนอยู่พี่ได้นะภายแรงเขาโบนอยู่นี่ค่ะ
อืม
นอนอยู่พี่ตลอดแพ้กระเด้แพ้ค่ะ
จะได้ เสียดายเด้เนาะครับเดี๋ยวถือคากล่องมานำ
เราจะกินก่อนบ่
กินก่อนโลดจ้านะเฮ้ยขอสิทาย
ไอ้ยะไอ้ยะเนี่ยแหละกินแต่น้ำไม้ได้บาทเลย
มาเด้อกินข้าวพี่น้อง
เออ
แกงหน่อไม้
อืม
เบิดนี่ไม่ได้กินแต่แกงหน้ำไม้ได้บาทนี่
ว้าวไปหมูได้คอได้คอยว้าวบุปผได้นั่งชูเลย
อืม
เออม่วนสำนี้แล้วเอาธรรมดาหาแล้วเอาธรรมดาโลด
ธรรมดาวะธรรมดา
ธรรมดาได้ก่อนนะ
อืม
เออเว้านั่นได้ก็เว้าไปใช้แหละมานะแม่
เอามาแข็ง
เออ
จงจงมาให้อันลูกดำตัวกินน้ำเด้อ
ลุงดำบ่ทันกินนะพอตอนได้น่ะพากันกินชิเมิดปลาลุง
อืม
กินโลดนะ
ดำแหละ
เออจงไว้จะได้
เออโอ้ย
แล้วตอนนึง
แน่ไว้ จะได้แน่ไว้ให้เราน่ะ
จง
พอแล้ว
อืม
กิน
พอแล้วลูก
อืม
ลุงดำอิ่มมาแหละสำหาลุงดำเห็นบักฮำอิ่มลุงดำก็อิ่มแหละ
เล็กน้อยกันเมื่อชื่อรักษาเมื่ออีกนะ
เมื่อบอกไอ้ซุยมันเมื่ออยู่
อืม
อืม
น่า
มันจะเมื่อซุยจะมาเด้ออยู่
นี่ เราจะอยู่หน้าผู้เดียวบ้านนี้เอ้ยแต่จับกับมีเนี่ยเบิดแบด
จะออกเลย
สากไปใช้
ลุงดำใส่เสื้อให้เฮาเนี่ยเด้อเฮาเอิ้นน้ำอีน้อยก่อน
อืม
มาให้อี
อิ่มแล้วลูก อีเอ้ย
กินมาก
กินมาม่าอยากมาม่าอีกแล้ว
เออเบิ่งเบิ่งสิไปต้มให้นี่ลืมแล้วกินนี่
อืมมันมันแซ่บพี่น้องเลยนอกขาวๆนี่ยำ
แซ่บ อืม
เนี่ย
กวบกวบกวบอืม
ห่วยมันก็ของแซ่บอยู่แล้วแหละ
ทำไม
มาพี่ป้าต้มให้
เบิ่งเบาใจสด
ทำพี่น้องเลย
บ้านบ่เคยพ้อหน่อไม้ขาวหวานอืมกัดมาแข้งใส่อิหยังก็แซ่บเบิดเนาะ
อืม อืม
จะเป็นว่านั่น
แล้วมาเห็นน้องอีเฮ้อ
พุดเอาหน่อไม้ขาวค่ะ ถือเซฟไปไปหาไปจังหน่อย
จักหน่อยไป
ขุดเว้าเรื่องขุดนี่เก่งนี่
เออ
ไปจักหน่อยจักหน่อยก็
พี่น้องเอ้ยมื้อนี้น่ะสิเอาจักจักจักคลิปดีวะ โอ้ยลูกอย่าย้ำมาไก่แล้วก่อนคำ
บ้านอยู่ไหนเนาะ
อืม
อันนี้สิเป็นลุงเพิ่นเนาะพี่น้องลุงดำเพิ่นนั่นแหละ
ว่าใส่โทรอีเนาะ ข้าวกับฉันรีบข้าวปู้ตัวนี้ค่ะ
เออใส่ใส่ก็ใส่แหละกินอยู่เที่ยงไห่เที่ยงหน้าเนาะ
ตัวนี้มาที่ข้าวขาวตัวนี้
อ่าได้ก็ได้เออเออเออกินกิน
ไปเบิ่งรอบๆว่าหมองน้องเออยู่
สุเพิ่นพากันนอนหน้านี่เห็นไหมพี่น้อง
นอนเตียงหน้าได้
เป็นถุง
อันเฮือนกะเฮือนกับพี่น้องเทียนอยู่ดอกคลิปตัวค้ามาน่ะเนาะส่วนเฮือนที่เพิ่นก็ตัวสิเป็นตัวนั้นอันนี้สิเป็นเทียงหน้าอันนี้นะพี่น้องเอ้ย
ถุง นั่งนั่งกินดี
เฮือนกับเฮือนผู้เฮือนหยาดอกมันแม่นเฮือนแต่นะดอก
แม่นเฮือนปู่เฮือนย่าเอ้ย
ยังไม่มีเฮือนดอกคอยนี่ค่ะ ยังไม่มีเฮือนอยู่มันก็ไม่มีเฮือนอยู่พี่ก็ไม่มีเฮือน
อืม อยู่ทางใดก็บ่มีเฮือนบ่
อืมอยู่ละอยู่บ้านละดีมันก็ยังบ่มีเฮือนอยู่
อืม
อืม
ลงไปยังเนาะ ลงไปยัง
อันนี้ก็สิเป็นบ่อนเพิ่นนอนเนาะนอนอยู่เถียงเฮือนก็อยู่คลิปตัวก่อนพู้นล่ะพี่น้องเอ้ยอันเฮือนอันลุงอันลุงน้องอีกับเฮือนอันพ่อใหม่น้องดาวพี่น้องเอ้ยสิต้มมาม่าให้อันน้องอี
ถ้าได้ก็พี่เก่งนะอีเกิดจากเขาลีนอี
อีหลาอิ่มแล้วลูกเดินเอ้ย
กินข้าว
อืม
อีอีท่านกับเบิด
มันมันหยำหวานดีเนาะ มันนอขาวเนาะมันเลย
อืมพูดเอา
แซ่บอืม
ก็เธอจะไม่ยากแล้วกินคู่มือ
มาไม้ต้มน้ำกันลูก
มาให้ต้มน้ำกัน
ต้มน้ำกันแล้วก็แบ่งเอาลูกหลาเด้อลูกเด้อ
อืมมายังต้มคือเดียวท่านเบิดละนี่
ทางเสืออีเบซุยเด้อทานเบิดนะเจ้าบ่ได้กินนะฮะ
ท่านกับเบิดละ อืม
ป้า
คุณท่านก็ยังควันตกโตดอยู่เตาคุณ
เถอะ พี่น้องเอ้ย
เบิ่งนี่ป้าออกให้
คุณในนุ่ม
มีแต่ป่าหน่อไม้อันบงหน่อไม้ไหลจังแม่นว่า
อืม
คักคันอยู่บ้านเฮานี่พอแห้งกันนะเว้ย
อืม
เขาก็บ่ซื้อได้นั่งช่วยเห็นลายกะ เห็นมีลายแบบนี้แล้วกะถ้าอยู่บ้านนี่เนาะหาสับนะหาไม่ชี้ห้าพันค่ะ
อืม
เอาไว้
กินซะลูกหล่ะ
อืม
อะกิน
กินของเขาอะ
รับเบอร์ซื้อ
เอาว่าเขา
เพิ่นติดลุงเพิ่นเพิ่นลงมานำลุงเพิ่น
มันแซ่บเลยพี่น้องเลย
กินดิกินดิ
เด็ดน้ำมันขาวๆบริกินน้ำมันเลยกินแต่นอหนอมัน
กินแล้วแหละ แต่ก่อนนี่คู่มึงแกงหน่อไม้
ต้มเนาะต้มจ้ำแจ่วต้มแล้วก็ผัดกินก็แซ่บได้
เฮ็ดมื้อละนั่งชุยคอยค่ะ
ทุกวิธีเลย
อือซุปกับซุปต้มผัดคือเจ้ากะว่าต้มต้มจำแจ่วกับต้ม เขากินแต่หน่อไม้นี่คู่มือ
ไม่เป็นรักก็เขียดกินผู้เดียวไม่อยาก
แกงกับแกง
แม่น
สัญญาณก็บ่มีพี่น้องเอ้ย
ไม่มีสัญญา
ไกลบ่อนแบตอีกต่างหาก
ไม่มีไฟฟ้านะ
เห็นน้องอีสมใจแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะจักสิเอาจักคลิปแหละ
เอาโลดเอาจนโทษใจพี่น้องพนละ
สิ บางทีก็เก็บไว้ลงมื้ออื่นนำพี่น้องเอ้ยน้องดาวนี่ต้องรอเด้อพี่น้อง
เอามาเราไปมา
รออีก
มันเธอก็คอดท่านเตานี้ก็มือเอานั่นคือเอ้ย
เออ
มันอยู่พุทธมันคือเว้าล่ะ มันไปพูด
อืม
มันลิ้นน้ำมูกแต่ว่า
เนื้อเขาเนี่ย
เออ มื้อนี้ได้เบชุยซื้อมาให้กิน
สิพา
คือจะบอกปานใดดอกกับเขาว
นะมื้อ
สิพาพี่น้องมาเบิ่งทางทางนี้ฮะ
ได้กินกะลายค่ะ
เป็ดผู้ใดใส่ตัวเดียวหัวโปกนี่
เป็นลุง
ก็เกาะกองก้อยอยู่ฮะอืมอยู่น้ำดงน้ำป่าเนาะดงป่าก็อุดมสมบูรณ์อยู่
เออเพื่อนบ่
ว้าช่างมาเฮ็ดไปนั้นบอกอีลุกมาเมื่อเช้านี้จุดหมิ่น
อืม
เอาบ้องมาเด้นะ
ลุงแล้วเอา
บ้องมามึงบ้องมาเลย
ลุงแล้วอาบน้ำมาให้ล้างเนาะ
ต้มมาม่า
ลูกไปพูดไปตักน้ำ
มาม่าตัวซาซุยเอามาให้เพิ่นนั่นแหละพี่น้อง
จะมีบ้อง
มีน้ำ
บ่มีบง
นี่บ่วงนี่
เอาเสื้อบ่อันนี้ค่ะ
บ้อง
นี่
บ้องเอาเจ้านะไม่บ้อง
เอาใส่บ่อันนี้ค่ะ
อืม
มันมันตึกใช่ไหมเลยเอ้ยอย่ามาปะแม่แห้งคันข้า
ฮ้อนเนาะไผก็ฮ้อนคือเฮาอยู่
ฮอดฮอดมันก็ฮอด
ฮ้อนกลางคืนให้ฮ้อนก่อนดึกงานยังได้นอน
อ๋อแท้ๆอยู่สวัสดิ์เชเวิร์นเนาะเป็นหยังคือฮ้อนกระดอกมันบัง
อืม ฮ้อนได้
ต้นไม้บ่
บัง
ลมบ่โตนเนาะ
มันมีทางลมเขา
อืม
ถ้าเกิดว่าแป้นหัวโลนกับโปงนี่ป้าโทจนสิหนาวพุ่นเลยนี่
อืม
มันคืนเย็นอยู่มันคืน
โอ้ยเย็นก็จะสิบเอ็ดสิบสองโมงว่ายังได้นอนกลางคืนมา
เขาเอาไปช่างถิ่มใส่คือทันใจค่ะแค่ <laughs> ทงมาม่าลูกตตวดอ้าแบบได้สิได้กินจัดไป
เออ ถ่านกับเบิดละเด้
รอพุ่นแล้วเนาะบัดนี้
ไอ้ดุงดำ
รออันต้นน่ะขึ้นพุ่นแล้วเนาะ
อืมไปเอาน้ำเขา อันนี้ก็เอาน้ำเขาได้นี่
อืม
มาละลูกมาละ
เขาไปขี้ที่แต่นี่ค่ะว่าไม่ท่าเขาก็บอกไปเอา
เออ
จุก
เห็นคือบ้านคอยหาหน่อยนึงก็ได้ซื้อ
ฮะ
อืม
อืมอยู่นี่เขาก็ไปขี้ที่
ฮะ
อืมบ่มีเขาเจ้าก็ให้ไป
ฮะ
อืมคันบ่มีเขาว่ามา
เอาเนาะ
ฮะ
เอาโลดเขาก็ไปเอาน้ำเขา
อืมอ่าพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็กินแกงหน่อไม้พอกันคลิปหนาพี่น้องคลิปหนาจักสิเป็นคลิปหยังต่อไปพอกันพี่น้องเอ้ยอ่ะสบายดีป่ะลุงดูลูก
สบายดีปะดุง
ว่าน้องเยอะ
เอาสบายดีแล้วไหมช่วย
อ่ะนางเดือนได้ลูก
สบายดีกันน้อง
เออ
เออ เอ๊ะจะเจอ